นาทีเองอะ
เรื่องแค่นี้เอง ไม่เห็นต้องตากฝนมาคุยกันดึกๆดื่นๆเลย
ถ้าไม่คุยคืนนี้อะคงนอนไม่หลับเป็นหลายคืน
นายอย่าใช้ยาบ้าๆนั่นอีกนะ
ขอบใจนะที่เป็นห่วงเราอะ
เพื่อนก็ต้องเป็นห่วงเพื่อนเสมอแหละ นี่ ถ้านายหมดเรื่องคุยแล้ว ก็รีบกลับบ้านไปอาบน้ำซะเหอะ เดี๋ยวจะเป็นหวัด
แก้วเป็นห่วงเราเสมอ แต่ทำไมพักเนี้ย ถึงเมินใส่เราบ่อยนักล่ะ
เปล่านี่
เปล่าห่วงหรือเปล่าเมิน
นี่ถ้านายจะพูดเรื่องบ้าๆแบบเนี้ย เราไม่คุยด้วยหรอกนะ
เขินเหรอ
ฉันไม่เคยเขินอยาก
น่ารักเมื่อเธออยู่ไกลหวานหวานละไม
เราไม่อยากเป็นแค่เพื่อนไอ้แก้ว
นี่แหละใจของเธอ ซ่อนใจฉันไม่กล้าเสนอ
ตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ดีที่สุดแล้ว
เกรงว่าฉันจะเก้อเธอรักก่อนได้ไหม
เรื่องอื่นเอาไว้คุยกันที่หลัง
หากรัก
ที่หลังอะไรอ่ะ
บอกมาค่อยๆวันฉันจะลอยปลิวไปไกลแสนไกล
ก็ ก็หลังสอบเอนทรานซ์ไง
โธ่ เอ๋ยควันมันคงหวั่นไหวยามที่เห็นเธอใกล้
แปลว่า เอนทรานซ์เสร็จ
ใจ ฉันสั่นแล้วนะ
เราก็จะเป็นเพื่อนพิเศษของแก้วใช่ไหม
ยิ่งคิด บางครั้งฉันก็
ไว้ถึงตอนนั้นเราค่อยคุยดีกว่า
ด้วยจนหนทาง รักเอ๋ยช่วยเผยใจนางเปิดทางให้บ้าง สร้างสะพานรัก ทอดไว้ ให้ใจฉันข้ามแล้วฉันจะตามติดเธอไปทุกทาง
ปล่อย
บ่ายเย็นเช้าสายยามรุ่งสางมอบแต่รักเคียง
ปล่อยนะ
โอ้ย
ข้างจะไม่สางรั้
โอ ย
กเธอ
โอ้ย โอ้ย
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โห มือหนักเหมือนเดิมเลยนะ
สมน้ำหน้า
อุ้ยตายคุณโซฟีมัวแต่ซื้อขนมอยู่นั่นแหละค่ะเดินหาซะแทบแย่
มีธุระอะไรเหรอคะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณโซฟี นี่ค่ะ
พี่เดชอะ ใจร้าย พี่เดชไม่น่าทำอย่างนี้กับโซฟีเลยอะ
โถคุณโซฟีก็ สันดานผู้ชายก็อย่างนี้ค่ะนะคะได้ใหม่อ่ะก็ต้องลืมเก่าเป็นของธรรมดาค่ะอุ๊ย <laughs> คือเอ่อ หมายถึงว่าได้ใหม่เนี่ยนะคะเขาลืมเก่าแต่พอของใหม่เก่าก็ต้องหาใหม่จริงไหมคะ หาไปหามามันก็เลยมาวกมาหาของเก่าอีกอะ อืม เอ่ออันนี้ค่ะยังมีอีกนะคะคุณโซฟี ที่จริงอ่ะปิ่นก็ไม่ตั้งใจจะทำลายชีวิตคู่ของคุณหรอกนะคะ แต่ปิ่นเห็นใจคุณค่ะเราผู้หญิงเหมือนกันเนอะเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันน่ะไอ้เด่นมันทำไม่ถูกนะคะทำแบบนี้มันเท่ากับหมิ่นนะคะหมิ่นศักดิ์ศรีสตรีเพศมากเลยค่ะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะอย่าให้เขาทำผิดซ้ำสองอันขาดนะคะคุณโซฟี อ้าว จะไปไหนคะ
โซฟีจะไปถามพี่เดชให้รู้เรื่อง
อุ้ยตายอย่าทีเดียวนะคะถามทำไมคะร้อยทั้งร้อยไม่มีใครตอบความจริงหรอกค่ะของแบบนี้ มันต้องจับค่ะ จับให้ได้คาหนังคาเขาไปเลย
ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะเว้ยเว้ยในที่สุดแกก็ต้องเลือกใช้เพลงของบริษัทไอเดทมันอะ
ก็ลูกค้าสิทำฉันซวยไปด้วยเลย เนี่ยต้องถ่อมานั่งฟังเพลงใหม่ที่จะใช้เปิดงานวันเสาร์นี้ด้วยนะ
อ๋อแกก็เลยเอาฉันมาเป็นยันกันผัวเก่า <laughs> สะดีดสะดิ้งอย่างกับเด็กอายุสิบห้า
นี่พูดมาก เดี๋ยวก็ยันตกรถซะเลย ที่ฉันเอาแกมาเป็นไม้กันหมาเนี่ยนะ เพราะว่าฉันน่ะต้องสงบเสงี่ยมให้เรียบร้อยเข้าไว้เว้ย เพราะสองวันนี้นะฉันไม่ต้องการเสียลูกค้ากระเป๋าหนักเข้าใจไหม
ดีดีดีฉันก็ลืมไปว่าแกเนี่ยน่าจะขนลุกขนล่วงทุกครั้งไปที่ได้ยินเสียงรีดกีตาร์มหาโหดของวง Black Devil <laughs>
โหพี่เจ๋งมากเลยครับพี่เดี๋ยวผมขอแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับโหขอบคุณมากครับพี่เอาแบบนี้เลยนะครับ มันโหบอสเป็นไงครับบอส ภูมิใจเสนอมากเลยครับบอส
ทำไมเสียงมันถึงได้บาดแก้วหูขนาดนี้วะ
โหบอสเนี่ยนะครับเพราะมากเลยนะครับบอส
ฉันว่าลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ย
โหบอสอ่ะ ดูสิครับพี่โหลีลา
เฮ้ย ทำไมแกต้องละเห็ดมาซ้อมถึงที่นี่ด้วยวะ
หาห้องอัดไม่ได้ แล้วเขาจะเอาเพลงใหม่กันมาที่นี่แหละ
แล้วนี่เสร็จกี่โมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วคุณนี่มืออาชีพอยู่กินเบียร์ด้วยกันก่อน
แล้วนี่ไม่ต้องไปรับโซฟีเหรอ
เดี๋ยวสองทุ่มค่อยไป สองทุ่มค่อยไป
นี่มันซ้อมหรือมันลองเสียงเนี่ย
จะก้นน้อยๆหรือก้น
เฮ้ย ถามว่าได้เป็นไงใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ถามดูเออ
ไม่ได้ ใช้ได้ไหม
อะไรนะ
ใช้ได้ไหม
ไม่อยากให้ไปลองวงตั้งช้าอีกทีอ่ะแค่ตอนท้ายยังไม่เข้าหูอ่ะ
เออช้าๆตอนท้ายอะไรไม่เข้าไม่รู้
อะไรนะ
อยากให้ลองวงช้าช้าอีกที
อะไรนะ
อยากให้ลองเวอร์ชันช้าอีกทีตอนท้ายมันไม่เข้าหู ฉันพูดในฐานะผู้บริโภคนะ
อ่า
ไม่ใช่แฟนเพลงนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังไง
ควรจะเล่นตอนท้ายให้ดูอีกทีเข้าใจไหม
ตอนตอน
มันไม่เข้าหู
อ่า นะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
จะบอกว่าเมียมา
เฮ้ย
นี่จับได้ค่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้สาม
อุ้ยอุ้ยเอาอะไรทาฮะไอ้ไอ้มันแสบวะ
นี่ นี่ นี่ถึงเจอเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ไอ้ เฮ้ย
เอ
มันแสบอย่างเงี้ย
อ ก็ต้องอย่างนี้แหละวะ เฮ้ยถามจริงเหรอเมียแกนี่ใส่ไอ้ที่ฟ้อนเล็บของเหนือเปล่าวะ โอ้โหลึกนะเนี่ยอีกนิดเดียวหลอดลมขาด
พูดมากเลย รีบทาเขาเลยทายหรือเปล่า
จริงดิมือมา
แสบทีเดียวไปเลยไหวป่ะอุ้ยเนี่ยดูสิ
แล้วเมียแกเนี่ยเชื่อใครก็ไม่เชื่อไม่เข้าใจ ทำไมต้องไปเชื่อยายปิ่นน้ำใจเกลืออย่าง
โอ้ย ยายปิ่นอะไรบ้าชอบยุแยงตะแคงรั่วผัวเมียเขาตีกันดูสิ
เอามา เยอะๆไม่ต้องเป่านี่
อะไร แสบพอแล
ทำหน้าอะไรทำ
้ว พอแล้ว
ไม่ได้ไร
ก็พอแล้วเดี๋ยวติดพลาสเตอร์ให้เป็นนี่ก่อน
เอางี้ไหม ฉันโทรไปตามยายนามาทาแผลให้ไหมติดพลาสเตอร์ให้เอาไหม
เรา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 แกหาเนี่ย
แหมเรื่องมากจริงไอ้นี่
ไป
นี่พอลงจากเครื่องนี่ข้ารีบบึ่งมาที่นี่เลยนะเว้ยกลัวของฝากจะเน่าอ่ะ
เอ็งจิกเลยมาให้ข้าวะ
อ้าวเดี๋ยวดูเองเว้ย เน่ เน่ นี่เว้ยนี่เว้ย
ข้าวผัดอเมริกัน
เอ้าแน่นอนดิลูกค้าเพิ่งกลับจากอเมริกาด้วยเนี่ยวางตั้งโชว์ที่ครัวแอร์พอร์ตอ่ะต้องฝีมือระดับข้าเท่านั้นนะถึงจะจิกมาได้นะเว้ย
ไอเวนเอ้ย
อะไรกันจ้าแหมอารมณ์ดีหัวเราะกันแต่เช้าเลยนะนี่โกโก้ร้อนๆจ้ะแล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งนะเป้แล้วเดี๋ยวป้านีจะทำโจ๊กส่งเครื่องให้กินดีไหม
โอ้โห จริงเหรอครับงั้นขอเครื่องเยอะๆเลยนะครับป้านี
<laughs> ได้เลยจ้าเออว่าแต่ว่า กลับมาจากเมืองนอกเมืองนาทั้งทีไม่มีข้าวของติดมือมาฝากป้านีบ้างเหรอจ๊ะ
แหมต้องมีสิครับ นี่เลยสำหรับป้านี
<laughs> ดูที่สิ
นี่เลยครับ ยังมีอีกนะครับนี่ครับยังไม่หมดฮะยังไม่หมด นี่นี่ครับ แล้วก็นี่ฮะนี่
ว้าย ถุงอ้วก
ยังมีอีกครับยังมีอีก นี่ครับ
เอาเครื่องบินมาฝากเลยนะน่ะ
แล้วก็นี่ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะแป้โอ้โห
อ๋อไม่เป็นไรครับสำหรับปั้นแค่นี้เล็กน้อยครับ
จ้ะ
เออของนานาฮะ
อ้าวไม่ต้องจ้ะไม่ต้องนั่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 ง นานาเนี่ยไม่นิยมของฝากไม่ต้องจ้ะ
เฮ้ย แล้วเองจะอยู่กี่วันวะ
เออแล้วแต่ว่ะถ้ามันก็อยู่นานเนี่ยถ้าเบื่อเขาไปเร็ว
นี่แต่ว่าเป้เพิ่งไปเมืองนอกได้แค่สองเดือนเองนะทำไมรีบกลับมาเยี่ยมบ้านเร็วนักล่ะลูก
อ๋อผมไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านหรอกครับคือพ่อแม่เขาอยากให้เปลี่ยนอพาร์ตเมนต์นะฮะตอนนี้พูดเรื่องเงินกับแม่สองวันแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยโทรคุยหมดเปลืองไม่ต้องหลายหมื่นเนี่ยบินกลับมาเจอดีกว่าประหยัดกว่าเยอะเลยฮะ
อ่ะ แล้วนี่แม่เขารู้หรือยังว่าเป้กลับมาวันนี้อ่ะ
ผมบอกไงว่าขี้เกียจโทรหา
ลูกอภิมหาเศรษฐีก็อย่างเงี้ยครับ
อร่อยเลยฮะ
ฉันให้แกไปเรียนอเมริกานะไม่ได้ส่งไปอุบลที่ได้บินว่อนไปมาแบบเนี้ย ค่าตั๋วเครื่องบินไม่ใช่บาทสองบาทนะลูก
อืมงั้นแม่จะให้ผมบินกลับไปก็ได้นะครับ
นี่จะพูดอย่างนี้อีกเหรอฮะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่าทำเสียเรื่องนะแป้แม่จ่ายค่าเทอมล่วงหน้าไปเป็นล้านแล้วรู้ไหม
ที่จริงพ่อจ่ายต่างหากอะ
อ๋อแล้วพ่อกับแม่ไม่ใช่คนคนเดียวกันเหรอฮะ
อ๋อเหรอฮะ แล้วทีพ่อลงไอหนูทำไมแม่ไม่เห็นลงไปด้วยแล้วครับ
กลับมาแล้วพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ ไปเลยไปไปไกลๆเลยไปฉันไม่อยากเห็นหน้าแกแล้ว
ด้วยความยินดีครับ
ไอตัวล้างผลาญทำไมไม่ได้เชื้อประหยัด